นะคะวันที่ 8 กันยายน คุณเฮงยานยนต์สาขาท่าตูม Thank you Day ค่ะ เรานำเสนอนะคะผลิตภัณฑ์ของ Honda นะคะนี่น้ำมันเครื่องนะคะ สังเคราะห์แท้ Honda Protect Ultra 10W40 ปกป้องมั่นใจ ใช้สุดทุกเส้นทางนะคะนี่สวยๆแบบนี้น้ำมันเครื่องดีนะคะนี่น้ำมันเครื่องสังเคราะห์แท้นะคะ ก็มีให้เลือกมากมายนะคะ ลูกค้าจ๋าโปรโมชั่นวันนี้คอลเลคชันอะไรนะคะ ส่วนลดนะคะ 10%ไปเลยจ้าลูกจ้านี่ชอบแบบไหนจ้าเลือกได้เลยนะคะเฟืองท้ายสังเคราะห์แท้ก็มีนะคะ ลูกค้านี่สเปรย์นะคะ ฉีดโซ่ ผู้ใดใช้รถโซ่นะคะรถเกียร์มาเลยจ้านี่สเปรย์ฉีดโซ่นะคะ อันนี้สเปรย์ทำความสะอาดเครื่องนะคะ เวลาเราล้างเครื่อง เราไม่ต้องใช้น้ำมันเบนซินนะคะ มันจะทำให้หนึ่งมลภาวะเนาะแล้วก็ที่สำคัญร่างกายนะคะ ของในช่างของผู้ใช้นี่เลยนะคะ กระป๋องเดียวจบสวยงามนะคะ แล้วก็นี่นะคะ หมวกกันน็อกที่มาจัดโปรโมชั่น 250 บาทไม่ขายจากลูกค้าจ๋าขอบคุณลูกค้า 129 บาทโอ้ยสุดยอดเลยนะคะ แล้วก็ยังมีนี่นะคะ หมวกกันน็อกสวยๆนะคะนี่เห็นไหมคะ ชอบไหมคะ มีบริการส่งถึงบ้านนะจ๊ะวันนี้เห็นทางเพจคุณเฮงแล้วนะคะ มาเลยจ้ะคอลเลคชันนี้นะคะ สวยงามมากมายนะคะ ชอบแบบไหนเสื้อสวยๆอุ้ยถูกใจไหมคะลูกค้าสวยๆนะคะ นี่ถูกใจนะคะ มาเลือกเลยจ้ะวันนี้โปรดีโปรเด็ดนะคะ ใครไม่เฮงมาคุณเฮงสาขาท่าตูมจ้า